Banana Land ดินแดนกล้วยๆวันนี้ขอเสนอปลูกดอกไม้ยังไงให้บานเต็มทุ่งนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยทาง Banana Land ดินแดนกล้วยๆของเราก็ได้เริ่มวางแผนในการปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ให้เต็มทุ่งนานะคะ เพื่อเป็นการคัดเลือกสีว่าดอกไม้ของเราจะสีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้สีเลยว่าดอกไม้เรามีสีอะไรบ้างนะคะ ก็สิ่งที่เราใส่พิเศษลงไปเนี่ยก็คือปุ๋ยคอกในชุมชนของเราก็คือมีทั้งขี้วัวนะคะ แล้วก็ขี้หมู ขี้วัวก็จะใส่ก่อน แต่ก่อนจะใส่ต้องหมักก่อนนะคะเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆดูแล ต้นไม้ของเรา ซึ่งเดือนแรกต้นไม้จะยังไม่ค่อยบาน ไม่เต็มที่ ดอกไม้ของเราจะบานเต็มที่ประมาณ 2 เดือนนะคะ หลังจากก่อนฤดูฝนบั้มเติมขี้วัวลงไปนิดหน่อยแล้วก็ขี้หมูนะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้ที่บานเต็มทุ่งดอกโตอย่างนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ